สวัสดีพี่น้องป้องปายนะครับผมมาพบพ้อกันในรายการกินไปคุยไปตามสไตล์คนอีสานครับพี่น้องมื้อนี้พาพี่น้องมากิน เอ่อตำเล็บมือนางนะครับผมอยากกินตำตีนไก่นะแต่ว่าบ่มีผมก็เลยจัดตำเล็บมือนางเลยนะครับพี่น้องเนาะมื้อนี้เอ่อผักเฮามีตามนี้ละนะครับพี่น้องแล้วก็มีขนมเส้นนำนะครับมา มีหมูยออุบลด้วยนะครับผมหมูยออุบลเอามากินนำนะครับมีแคบหมูพร้อมเด้อพี่น้องเด้อนี่มามื้อนี้บ่ได้กินข้างนอกครับเพราะว่า ค่ำก่อนมืดก่อนพี่น้องห้าโมงอั่น ห้าโมงสิบยี่สิบนาทีก็มืดแล้วแหมผมก็เลยโอ๊ยว่าสิเอาบรรยากาศแหน่ว่าพี่น้องเทิงอั่นมัน กลับมาแต่โรงเรียนมันก็ฮอดมาฮอดก็ สี่โมงกว่าๆแล้วสี่โมงนิดๆแล้วนะครับ เที่ยสิสั่งของอีกมื้อเพราะว่ามื้อนี้ บ่ได้ตำกินเองพี่น้องโอ๊ยขออภัยครับ ว่ามันสิแกะง่าย อื้อ อื้อกินก่อน อืม เผ็ดขนาด มื้อนั้นกลับบ้าน ว่าสิไปซื้อตีนไก่อยู่โลตัส ไปต้ม ต้มเตาถ่านมันจั่งแบบว่ามันต้มโดนนะพี่น้องมันจั่ง ได้โดนมันจั่งบ่เปลืองแก๊ส บ่มีเลยแหมบ่มีจักเที่ยเลยไปเบิ่งยามใดก็ได้ อืม เขาเอาลงเขา อั่น เขาเซาเอาลงโลตัสแล้วบ่ซั้นเดะ ซุเที่ย ตีนไก่มันสิมีอยู่โลตัสน่ะมีแต่ตีนใหญ่ใหญ่ผมเลยมักซื้ออยู่นั่น อืม แซ่บพี่น้องแซ่บมาเด้อ มาโซ้ยนำกันครับ อืม อืมอืมอืมขออภัยพี่น้อง หมูยอกรอบแซ่บดีดีครับ อืมหมูยอสันมา แคบหมู นี่แหละพี่น้องว่าความแตกต่างระหว่าง ขนมจีนอบแห้งกับขนมจีน บีบสดๆมันต่างกันจั่งใด เส้นมันบ่ยาวครับ แล้วแต่ผู้มัก แต่ผมมักแบบ เส้นยาวยาว มันดูดได้แซ่บดีครับ มื้อนี้ขนมเส้นซื้อเอา อืม จับยากแท้ ซดโลด ซื้อมาไว้ตั้งโดน ยังบ่คายเครื่อง ดีคัก ตำตำเนี่ย คาตอบอั่น แชตพี่น้องออเดอร์พี่น้องอยู่ เพราะว่าเพิ่นทักมาเราก็ อยากฟ้าวตอบคันนานตอบหลายก็ย้านเพิ่นนั่น ว่านะ บ่แม่นทักมาเพิ่นโอนไว้แล้วหั้นนะ ตอบอยู่บัดนี้หลั่งเข้ามาตั้งโดน ค่อยได้กินครับ มื้อนี้ผมก็ถวาย ให้ พระคุณเจ้า สองรูปครับ สี่กระปุกใหญ่ เพิ่นก็ทักมาสั่งนั่นล่ะครับ แต่ว่าผมถวายให้ฟรี อืม ไผอยากกินแคบหมู กรอบกรอบ รอเลยพี่น้อง ใกล้สิพร้อมขายแล้วครับ อืม แต่ละมื้อแต่ละวันพี่น้อง จักสิกินหยัง คิดออกแต่แนวเรามัก เทิงมันบ่ได้อยู่บ้านเนาะ แต่ว่าห่าลางเที่ยอยู่บ้านก็บ่มีแนวกินคือเก่าล่ะพี่น้องเอ้ย อืม ช่วงนี้พี่น้องโทรมาสั่งของนะครับ ผมจะว่างรับออเดอร์ได้ก็คือช่วงแลงนะครับ ห้าโมงแลงเป็นต้นไปนะครับพี่น้อง เพราะว่าคือคันช่วงสอนอยู่วันธรรมดานี่ผมบ่รับออเดอร์นะครับผม รับสายน่ะรับอยู่ แต่ว่าบ่ทันรับออเดอร์ เพราะว่าเราสอนนักเรียนอยู่นะครับ ยกเว้นเสาร์อาทิตย์พี่น้อง คันเสาร์อาทิตย์นี่ก็คือรับได้ตลอดครับ คันช่วงว่าง แล้วก็เพจก็ช่วง เอ่อ ช่วง บางทีก็เป็นแอดมินตอบนะครับ คือมันสิเป็นแบบว่า คันมีคนทักมา ผู้ใดว่างเห็นก่อนก็ได้ตอบจั่งซี้แหมพี่น้อง อืม หน้าเป็นแดงแดงเนาะ อืม พอกระเทินพี่น้อง พอกระเทิน อันนี้เหลือแต่เศษ อั่น บ่แม่นเหลือแต่เศษ เหลือแต่ อั่น เครื่องมันแหม อืม ปลาร้ามาใส่โดยเฉพาะ อืม ขอบคุณพี่น้อง ที่ให้การติดตามรายการของผมนะครับ หากว่าผิดพลาดประการใดผมก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้นะพี่น้องเด้อ จั่งใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กันแล้วกันครับ คลิปนี้ฝากไว้เพียงแค่นี้ครับพี่น้อง พ้อกันใหม่ในคลิปต่อไป ขอบคุณหลายๆ สวัสดีครับ